สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาติดตามฟุตบอลประจำวันจันทร์นี้กันนะครับผมก็เป็นคืน Monday Night แต่ว่ายังมีฟุตบอลให้ติดตามนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคู่ใหญ่ๆหรือว่า ลีกใหญ่ๆก็คือจะมีไม่เยอะนะครับผม อันดับแรกนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผมก็มีทางเลือกมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับก็มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับกดสมัครเข้ามาได้ที่ แอดไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ อ่ะวันนี้นะครับเรื่องของทัศนฟุตบอลก็ จัดมาให้แล้ว สองคู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นลีกชั้นนำนะวันนี้สองลีกที่ใหญ่สุดก็จะเป็นแชมเปี้ยนชิพและก็ลาลีกาสเปนนะครับ ก็มีอย่างละคู่ด้วย ไปดูคู่แรกก่อนนะครับจะเป็นอาเรอัลเบติสนะครับพบกับโอซาซูน่านะครับ เบติสนะครับผลงานตอนนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับเกมล่าสุดในฟุตบอลถ้วยนะครับโกบาเดเรก็ชนะ โซเซดัดมา สามหนึ่ง นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็ ผลงานดูโดตอนนี้คือโซเซดัดอ่ะขออภัยเบติสนะครับไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วจากทุกรายการ ผลงานดีมากแล้วคือเกมรับ ก็ดูดีขึ้น เกมรุกคือดีเลยนะครับยิงได้แบบสองลูกสามลูกเฉลี่ยแล้วต่อเกมคือเยอะมากๆนะครับ ส่วนโอซาซูน่าเองก็เกมล่าสุดในฟุตบอลถ้วยนะครับก็ตกรอบมาจากการแพ้อาเมเรียไป จากการโดนจุดโทษนะครับหลังจากในเวลาปกตินี่คือจบที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้อันดับในตารางคะแนนของโอซาซูน่าอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับสิบเก้าคะแนนเท่ากับอาราเบสอันดับที่สิบแปดส่วนเบติสอันดับที่แปดนะครับยี่สิบเจ็ดแต้มก็ห่างจากโซน top four อยู่สิบสองแต้มก็ถือว่าไกลเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าทั้งคู่ต่างผ่านการเล่นฟุตบอลถ้วยด้วยระยะเวลาที่ยาวนานมานะครับอย่างเบติสเนี่ยก็ ถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับส่วนโอซาซูน่าก็เตะกันถึงช่วงจุดอาร์ดีจุดโทษทั้งสองทีมมีการล้ามาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบต่างๆเนี่ยในเรื่องของคุณภาพทีมนะครับ นักเตะเรื่องของความมั่นใจเรื่องของความเด็ดขาดตอนนี้ผมมองว่าเบติสยังดูดีกว่าแบบชัดเจนมากๆนะแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับวันนี้ราคาเปิดมาเนี่ยให้เลอัลเบติสนะครับ อ่าเป็นฝ่ายเปิดบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งลูกแค่ชนะก็ได้เฮแล้วผมคิดว่าวันนี้ค่อนข้างจะมีโอกาสมากกว่าที่สามคะแนน จะตกเป็นของเรอัลเบติสนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ The Championship นะครับเป็นเกม ระหว่างวัตฟอร์ดเจอกับ Queen's Park Rangers นะครับ คู่นี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ ใสๆนะก็คือวัตฟอร์ดก็เป็นทีมที่ตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกก็คือยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่านะครับมีศักยภาพทีมนักเตะที่เกรดดูดีกว่านะครับ ตอนนี้วัตฟอร์ดอยู่อันดับสี่นะครับสี่สิบเจ็ดคะแนน จากยี่สิบหกเกมนะครับตามหลังจ่าฝูงนอริชอยู่เจ็ดคะแนน ส่วน Queen's Park Rangers เนี่ยอยู่ที่สิบเก้าเลยนะอยู่โซนท้ายตารางนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ก็ผลงานของพวกเขา ผีเข้าผีออกนะถ้าเกิดเจาะลึกแค่ในเกมลีกก็ถือว่า ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สิบสองเกมหลังสุดที่ผ่านมาของพวกเขาคือการชนะแค่สองเกมแล้วก็หนักไปทางแพ้ก็เสมอพอๆกันนะครับ วันนี้ผมมองว่าการไปเยือนวัตฟอร์ดเป็นงานที่ยากนะวัตฟอร์ดก็แข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะในทุกๆด้านเลยในความคิดผมตอนนี้นะแล้วก็เล่นในบ้านผลงานดีต่อเนื่องนะครับสถิติในบ้านของวัตฟอร์ดดีมากนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าอ่าสิบ สามเกม แพ้เกมเดียวคือการแพ้นอริชนะครับอ๋อแพ้คาร์ดิฟที่เหลือคือส่วนใหญ่จะหนักทางชนะซะเยอะด้วยนะครับ ก็ดูแล้ววันนี้คิดว่าค่อนข้างใสส่วนตัวเลยนะครับราคาเปิดมาอยู่ที่ครึ่งลูกก็น่าต่อที่วัตฟอร์ดนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ผมให้มองไปที่เบติสแล้วก็วัตฟอร์ดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม ก่อนจากกันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง ซาวท็อปนะครับก็มีบริการดีๆมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านการเงินก็มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้ที่ แอดไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ